สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการตกแต่งข้อความภาพในแอป Phonto นะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดได้เลยที่ Play Store นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ไปลุยกันได้เลยนะครับ วิธีการใส่สีใส่สโตรกแล้วก็ทำข้อความให้มันโค้งได้นะครับ ก่อนอื่นให้เราเลือกไปที่รูปภาพนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ที่เราเตรียมไว้ ก็คือคลิกไปที่ตรงที่ผมวงไว้นะครับ ปึ้งอ่ะไม่ได้ ปึ้งแล้วก็คลิกไปที่ Image นะครับ ปึ้งนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพสักหนึ่งรูป เอารูปอะไรดี เอารูปอะไรก็ได้นะ พอมาเป็นตัวอย่าง นี่เอารูปนี้ จากนั้นเราก็ใส่ข้อความนะครับ ด้วยการคลิกไปที่ดินสอตรงนี้นะครับ ตัวดินสอตรงนี้คลิกเข้าไปได้เลย ปึ๋งหนึ่งครั้งแล้วก็ใส่ข้อความที่เราต้องการนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ยงเหิงอ่ายงเหิงสมุนไพรจีนโอเค แล้วเราก็คลิกตรงนี้นะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะยอมรับนะครับ ปึ๋งหนึ่งครั้งอ่าทีนี้ฟอนต์มันเป็นสีเขียวนะครับ เราก็อยากจะเปลี่ยนสีทำไง ก็คลิกมาที่ตรงนี้นะครับ ที่ผมวงไว้นะครับหนึ่งครั้งปึ๋งนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ที่แรกเลยนะครับ ที่ตรงนี้ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็แถบนี้ก็จะเป็นสีให้เราเลือก เราต้องการเลือกสีอะไร สมมุตินะ สมมุติผมต้องการสีชมพูตรงไหนเป็นชมพูวะตรงนี้เป็นชมพูหรือเปล่า เอาสีนี้แล้วกัน แล้วก็เลือกสโตรกหรือคล้ายๆกับเงานั่นเองนะครับ ก็คือตรงนี้สโตรกนะครับสโตรกเป็นยังไง เอาลองคลิกเข้าไปปึงแล้วก็เลือกสีเป็นสีขาวปึงนี่เขาเรียกว่าสโตรกนะครับ เสร็จสับเราได้แล้วเราก็คลิกตรงนี้เลยยอมรับปึงนะครับ เราก็จะได้ฟอนต์แล้วก็สีแล้วก็สโตรกนะครับ ถ้าเราไม่พอใจฟอนต์รูปแบบนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้ที่ตรงฟอนต์นี้นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปได้เลย ตรงกล่องเครื่องมือตรงนี้นะครับ ปึงหนึ่งครั้งแล้วก็เลือกฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมาไว้นะครับ สมมุติว่าฟอนต์ปัจจุบันที่ผมใช้นี่เป็น ซี เอฟ Candy นะครับ ผมไม่ชอบ ผมจะเอาฟอนต์ตัวไหนเอาตัวนี้ตัวที่สองแน่มันก็จะเปลี่ยนให้นะครับ สวยงามนะครับ นี่ก็คือการเล่นกับนี่คือการใช้เครื่องมือในในการตกแต่งข้อความภาพของเรานะครับ ทีนี้ข้อดีของแอปตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถที่จะทำข้อความของเราให้มันโค้งได้นะครับ วิธีการก็คือคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้ปึ้งหนึ่งครั้งนี่จากนั้นก็เลื่อนตรงแถบด้านล่างนี้นะครับ แถบด้านล่างนี้ ที่เราเลื่อนไป แล้วก็มาคลิกเลือกคำว่าอะไรเอ่ย ตรงนี้นะครับ ผมเรียกว่า curve นะครับ เราก็คลิกเข้าไปได้เลย ปึ้งหนึ่งครั้งนะครับตรงแถบนี้มันก็จะเราก็จะเลื่อนเพื่อที่จะให้ข้อความมันโค้งได้ตามที่เราต้องการนะครับผมจะให้มันมีโค้งสัก เก้าสิบ นะครับ ก็คลิกไปที่ลบได้นะครับ ลบบวกได้หรือว่าจะเลื่อนได้นะครับอ่านี่ก็คือเป็นส่วนโค้งของ เก้าสิบ เสร็จสับคลิกยอมรับตรงนี้นะครับ อย่าลืม ปึ้งหนึ่งครั้งเราก็จะได้ข้อความที่โค้งสวยงามได้ดังใจนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆในการสร้างข้อความบนรูปภาพนะครับ ก็สำหรับวันนี้สำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีวิดีโอดีๆมาแนะนำให้กับเพื่อนๆใหม่นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ